กอยแค่ตัวเดียว
กากอยเพื่อเก็บไปซันเฟน
ผมไม่ลงแบนซีนะเพราะว่าแบนซีผมเวลต่ำมาก
โอ้ยผมต้องใส่บัญชีผมโทษทีลืมไป บัญชีครับ
ผมก็ชาแมน ไดคิซานขุดเหมือง ตัวต้นไม้ไว้ดูด ตัวต้นไม้ไว้ดูด
ผมไม่มีตัวคนเหมือนนะผมลุยอย่างเดียวเลยนะ แต่ผมใส่เอ็ก
ใช่ครับ
นะครับ ลองบอสฮะ
เดี๋ยวครับ
ลองบอสตัวไม่ใช่บอส บอสจริงตัวไม่ใช่
ผมลืมแล้วไม่ได้เล่นนาน มันใส่อะไรไปบ้างวะ
เดี๋ยวนะ
ผมมี
แบ็คชาแมนไพโลแบ็คไรเดอร์ ไข่ บัญชี
ไข่เออไข่ต้องใส่ Execute ผมไม่ใส่นะให้คุณแถบใส่ไปเลย
ไม่ งั้นคุณใส่บริษัทก็ได้ ป้องกันเลย
เออ กายกอยเออกายกอยตัวหนึ่ง
อ่า
กายกอยเอาไว้ตีมินิบอส แล้วก็ชาแมนเออชาแมน อืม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  ชาแมนโอเคครับ ยังไงผมก็ใช้ชาแมนนะ
ผมก็ใส่นะครับ
โอเคไปพร้อมครับ ลองบอสลองบอส นี่ลองบอสเหรอ
ในลองบอส
โอ้โหลุ้นแทบเยี่ยวเล็ดเมื่อกี้ครับ ถ้ามันตุ๊บมันตุ๊บฐานเราทีนึงอะแตกอะ
หายแล้วแม่งแบบ แม่งเหลือแต่เสาเข็มแล้วอะ ไม่เหลืออะไรแล้วจริง หายเมื่อกี้ นะ
เอ้าผมไม่ได้ใส่ไก่กอยเหรอเนี่ย
บอส
เออผมไม่ได้ใส่ไก่กอยมา
ก็จริงเดี๋ยว โอเคไม่เป็นไรมั้ง
เออเดี๋ยวครับ ไม่ได้ใส่มาว่ะ โอ้ยนิดเดียว ผมใส่ชาแมนมา
ไม่เป็นไร
<laughs> โอเค
ได้อยู่แล้ว
ดันสองฝั่งไปเลยไหมครับ เพื่อความเฟี้ยว
ไอ้เหี้ยลืมตีเมเจอร์โดโม่ ครับ
โอ้โห เก็บทองเองครับผมเก็บทองเอง
ผมก็นิสัยไม่ดีนะ ขอบคุณครับที่เตือน
พิซซ่า ได้ไหมเรียบร้อย
อ้าวไฟเพิ่งมา
นี่ลงมาเลย
ตาม เดี๋ยวครับ ที่เรามีเหลือนะเหลือด้วยยึดป้อมได้ด้วยเป๊ะมาก เป๊ะ ซ้ายมือครับ ซ้ายมือไฟทำมือ แล้วผม เพิ่มผมลบทุน นี่คือชาแมนตีป้อมระเบิด
เอา ปวดฝั่งซ้ายอย่างเดียวดีไหมครับเนี่ย ผมว่าดันฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะ ขวาเนี่ยตอกตอกแต๊กแต๊กไป
ผมมียานตี เก็บไปใช้นี้ ไม่ทัน
กลางมี
กลาง
ไอ้นั่นมาครับ
ทดสอบ DPS ไอ้เหี้ยไพโล ครับผม ถ้าไม่ยิงตี ใจแอดได้ ผมว่าเปิดเลยทีเดียว
ผมใส่ไอ้ตัวไอ้นั่น ไอ้ดูดคนเหมืองมันมา
เยี่ยมสุด
เอ๋ว
ซ้ายมือถ้ามีปีศาจเอานะฮะ
เอาผมมีไอ้นี่อยู่ครับเคลียร์ได้อยู่
ละลาย ไม่ใช่ไปดูขุดเหมืองมันไปขุดต้นไม้ซะงั้น เดี๋ยวแบบนี้ ขุดมัน
โอ้
ผม
ไม่ขุด
เข้าบ้านไปแล้วครับ เคยปล่อยแล็กนะผมว่าทีเดียวแม่งเฟดเลยนะ ฟานนับแบ็คนโลน เฟดสอง
ฝั่งขวาน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับฝั่งซ้ายก็ไม่มีปัญหานะผมว่า
โอเคครับ
เก็บทองต่อเลยดีกว่าครับ หาขุดทองต่อไปเลยครับ
โอ้ยแล้วยิ่งบอมยังไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรเลย
ตรงกลางมีหีบโอเคผมเปิดหีบแล้วครับไม่มีปัญหาอะไรครับง่าย
ซ้ายมือครับซ้ายมือได้ครับ เอาคุณใส่วิกจอกมาด้วยเออดี
เออมาดันไงครับ
ใช่มันจะ complete เลยทีเนี้ย ข้ามมีเอเมิร์แล้วนี่เข้าแล้วนี่ ไปครับค่อยๆไป เดี๋ยวผมส่งคุณไปทางซ้ายก่อน
ผมลงต้นไม้มันดูดไลวิ่งบอมเลยนะ สบายครับตัวไอเนี้ยแต่เอาไข่ไปวาง
ผมใส่แบทมาก็เห็นนี้
เฮ้ยตัวหนึ่งเข้าบ้านไปแล้วครับ
ครับ บ้านไหน
เข้าไปตีแรกแล้ว นั่นน่ะมันเดินไปแล้วตัวหนึ่ง
ครับผม ต้องสมทบทุน
ผมชอบต้นไม้อะมันดูดคนงานมา
ดี คุณหา
แล้วเราก็ไปแย่งทองมัน จะทันไหมเนี่ย รู้สึกมันไม่ค่อยอันนั้นแล้วนะครับ
เหมือนมันง่ายขึ้นเยอะเลย ลองบอส
มันไม่ค่อยไอ
จะเฟดแล้วท่านแต่ผมไม่เห็นมอเตอร์ใจแอดให้ยึดเลยว่ะอุตส่าห์ใส่แบตจีนะ
เปลี่ยน เราเก็บเราแย่งทองมันได้ตลอดนะครับมันก็เลยลงมอร์เทนเจแอนไม่ได้ครับ
อืม
ผมว่านะ
ผมว่าอย่างนั้น
สบายครับกันได้สบายครับเฟดได้เลยครับถ้าอยากเฟด
ไปครับ
ตัวกลางตึมเลย
ถ้าเฟดมันจะเนี่ยเฟดแล้วมานะ
เอ้ยมันตีบอสฟรีอยู่ตัวหนึ่งอะ <laughs> ตีบอสฟรีอยู่ครับ
อันนี้ผม แบนตีผมไม่ทัน มันเยอะเกิน ถ่ายมาไหมครับ ถ่ายมาไหม
ผมไม่มีไข่ครับผม ขุดทองอย่างเดียวครับ <laughs> ผมไม่มีไข่อะไรทั้งสิ้นครับ
ผมว่าลองบอสรอบนี้ตายหาเลยเร็วมาก บอกได้แค่นี้เลย
อ่านแล้วเหรอ
มันจะมองแล้วเลือดมันมองไม่เห็นแล้ว ขอสามมาหน้าเวลาไปตัว มีบึงบอระเพ็ดแล้วคุณจะไปหวันแล้ว โอ้ เรียบร้อย
โอ้โห <chuckles> ลองบอสจริงๆครับ
<laughs> ลองบอส
Geddon แม่งยากกว่าเฉย
Geddon เล่นโคตรนาน
อันนี้แบบชิวๆ <chuckles> ไม่เจอใจแอนสักตัวครับ
อืม
เจอตัวหนึ่งครับผมว่า
ผมเจอสองตัวตัวแรกผม อืม ยึดไม่ทันตัวที่สองอะมันกลางชุลมุนเกิน อืมครับผมเจอเดือนหน้าครับผมคุณเปียวครับ
<chuckles> ขอบคุณครับเดี๋ยวไปช่วยคนอื่นต่อเรา
ขอบคุณครับ แน่นอน